ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานกำแพงสูงบวกปานชำรี จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป มีฐานน้อยๆนะครับ เบิ่งไว้ท่านเด้อเพราะว่าไฟเฮากะตัวนี้ที่ลงน้ำ ตัวนี้ เป็นตัวเลขที่บ่สูง จังหวัดสุดท้ายครับ โลกลากา ไหลดิดดิดดิด เปิดกลาง
ส่งเดียวส่งทุกองศานี่ถือว่าบ่ธรรมดานะครับถือว่าบ่งาม
หลัง กลับไปความสนใจนั้นนะครับ พี่น้องผู้ไรพี่น้องผู้ยัง สามสิบแถวเดียว หนึ่งนาทีผ่านไป
หกสิบผ่านไปนะครับ
หัวไฟยังบ่เปิดเด้อ แต่องศานี่ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ พองามหัวไฟกำลังแย้มกัน
อ่ะ
มากหน่อยโปรดติดตามหางนี่ วันยังติดตลอดพุทธัดพุทธัด ได้ขวางได้ ความเบามีให้เห็นนะครับ เรื่องตาขาว
ทำเวลาที่ตรงนี้ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านไป
ร้อยสิบห้าคะแนนผ่านไปนะครับ
คาดการณ์ว่าจะเขาลังฟ้าแน่นอนครับ
อ่ะเคลื่อนโตเข้า หลังเมฆนะครับ
เอาหลังฟ้าเรียบร้อย จำเรื่องบอกว่าอยู่สามบังใน ใจเย็นๆในการบริการของ
อืมฝาใหญ่
ขอให้งาน
สามสองหนึ่งไปเรา
เพชร งามงาม
เอา
จงโชคดีสาม
เออเขาคือยังว่าหลบเนาะ
สองหนึ่งไป
เฮ้ลี่เลย
ไป สามขวดเด้อพี่น้อง
<laughs> เออ
สามขวดเด้อพี่น้องอึ้งไข่อึ้งไข่
อืม
อึ้งไข่เขาหมดแล้ว
อึ้งอึ้งอึ้งโอ่งอึ้งอึ้งอ่างอ่างอึ้งอึ้ง
อึ้งเขาหมดแล้วเอ็ดเอาไปกินแห้ง
นี่ดิ
เอ็ดเอาไปกินแล้วผมไปอันอึ้งไข่มันหมดแล้วไหม โอเคเขาบังหน่อยเกินเกินเกินสองสองหลักสองเลยเนาะ บ่ผ่านเขาบัง
เบาดีเห็นว่ามันผากเบาดีมันมาสองห้าแค่มันโอ้ล่างดีเนาะ
ครับเออ
เออ
ของามครับ
เอาไปซื้อเบียร์มาสามขวด ฮะ โอ้ยเจ้าเป็นไผกันมา มันถามมาเจ้าเป็นไผกันมา
คุยกันเลยไอ้เด้อ
ไอ้วิทยามันมามันมาถามเจ้าเป็นไผ
หางดีนะครับ
เออ เรียบร้อย ทีเด็ดบ้างนี้บ้างเดียวเห็นว่าเห็นว่า ว้ายกูไปเอาแท้ละเอาน้องไฟหมดแล้วนี่ มันเสียแล้วเสียมาถามเอาเอาเย็นๆเนาะพี่ชีวิตเนาะชีวิต
นั่นพี่
เอาเบียร์เย็นๆเนาะ
พี่พี่ซุปเปอร์เจ๋งนั่นอยู่ทั้งท้ายรถเลยเด้อ
เออ เออโอ
เอาเลยพี่เอาเล้ย
ยเบียร์เย็นๆ
เอาเอาเอาเลยพี่
โอ้ยเบียร์เย็นเด้อ เบียร์เย็นก็มีเด้อตอนนี้ก็ได้เบียร์เด้อนี่เขาเล่นบางนี้บางเดียว เขาบอกที่เด็ดบางนี้บางเดียวเขาได้เขาได้เจ้าบางอ่ะได้ซีป๋องเขาบอกบางเดียวเขาได้ซีป๋องเห็นบ่นี่
ครับ เบียร์เบียร์พี่ซุปเปอร์เจ๋งครับ
เบียร์เบียร์ผมครับเบียร์ผมครับ
อ่าล่ำละเด้ออีพอเพิ่นล่ำให้แล้วครับ
ล่ำแล้วล่ำแล้วมันล่ำแล้ววันนี้
เอ้ย
คืองามคักบังนี่คืองามคืองามกูสุบัง
เขียวบังสุดท้ายเลยนะครับ
โอ้
ผมคิดว่าเขียวนะครับฮอดบังสุดท้ายเลยนะครับ
ได้ฟรีทั้งบังไฟได้ฟรีทั้งเบียร์โอ้ยกูจะมันมวนให้
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันกูได้ฟรีทั้งเบิดเนาะ
น้องป้อนกดโทรศัพท์ให้อ้ายนะ
สำนีเด้อเด้ออาทีวีเข้าไปเด้อ ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆน้อง
คือคือบ่ตัวสี่ตัวเนี่ยจะจะสามปอง
โอ้ยมันสิว่าเอาแต่ตัวสี่ร้อยสิว่าเอาเนาะมันว่า
สูงจั่วบังนี่
มันสิว่ายังเหรอโอ้มาตัวกินกันกันมันสิว่าจัง
สูงเบิ่งเนาะ
สูงอินสูงครับ
คืองามครับคืองามในตาเลยไหม
ตัวเดียวเลยน้องเอ้ยยัง
บังไฟเพิ่นมาพร้อมอันคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์บ่
เอ้ย
บังไฟบ่มีลำเลยนะครับ
ตัวเดียวยังไงเขาบอกตัวเดียวดิ
เป็นงาม
เออ ขันเฮาอยู่นะโอ้ยลอง
ฟาตุบัง โอ้นี่นี่นี่ไฟ
โอ้ ไอ้
โอ้สูงหักไหม ดวงฟ้าล้วนๆถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งต้องมันเรือแพร่ปานนั้น
ว่าอย่างไรครับ
โอ้ยหน่อยนึง
มันนี้คิดว่ามึงไปที่เราขอหรือยังครับ
พูดเรือแพร่ปานนั้นโอ้สูงสูงครับ
สูงแฮง
เดี๋ยวแต่ปัญญาที่เฮ็ดหมดมีปากมีคอเลย
ตรงตรงเลย โอ้
ปะโก้ยต้องหาปะโก้ย
เว้ย เว้ย ไม่ทันกลับแล้ว มาบ่มือนี่ หืม ฉันจะไปกระทรวงมาที่มาหา
อืม
ไปไก่งั้นถึงจะบ้าน
เขาควันนะครับ เขาควัน
นี่นี่
เขาเมฆก่อนนะครับเขา
คนเบิดแล้ว
อยู่เมฆเมฆ